เทียบสัดส่วนกันนิดนึงครับยี่สิบเก้ากับยี่สิบแปดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ลงตัวที่เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ
นี่นะครับกำไรเพชรนี่ลูกทีเด็ดนี่นี่นะครับมาแล้วครับเราจะบอกครับ ลูกเตะก้านคอครับ จิ้มหมัดขวาไปทีหนึ่ง โอ้โห
อะไรครับหลบไม่ได้เตะเสยเลยครับมีโอกาสหลับขาแข้งครับเหลือเกินครับ
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าต้องรอแล้วครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดก่อนแล้วครับ อือหือ
นู่นครับด้านล่างนั้นสุริยาสุขประสาทหินพิมายครับมาลุ้นมาเชียร์อยู่ด้านล่าง
เดินเร็วขึ้นเลยครับยกนี้ครับจอร์จซาโลมอน แข้งซ้าย
ไม่ถอยแล้วก็ไม่หนีนะครับนี่ครับซ้ายหน้าดีดไป
จะมาแจ้งเกิดนี่ต้องเดินนะครับทางด้านของซาโลมอนครับ อย่างนี้นะโอ้เจอเตะซ้ายเข้าไปครับแม่มึนเลยครับโอ้โห
อ้าวแล้วครับ แฟนๆนะครับ นี่ขนาดแข้งหน้านะครับถ้าเป็นแข้งหลังจะเป็นยังไงครับ แม่เตะตวัดเก่งมากครับกำไรเพชร
หมัดขวาโอ้คล่อมไปอีกแล้วครับ โอ้เจอแข้งซ้ายครับ แข้งของกำไรเพชรนี่ออกเร็วกว่าครับ อืมกลอดไม่ยอมให้ซาโลมอนได้แจ้งเกิ้ดง่ายๆครับ
โอ ยขยับไปเอาเอาเลื่อนซะอีกไหม
โอ้โหลำตัวไม่โดนครับ
เริ่มซ้ายเอาซ้ายเอากระเด็นเอา ดึงขวาลูกนี้เตะก้นไปทีครับ
อ้าวหลุดครับ
ดูครับดู
ฮุกซ้ายไม่โดน โอ้โหหลุดบ่อยๆในความมั่นใจมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงเลยละครับ
เดินเร็วก็จริงแต่ว่ายังทำอะไร
กับจอร์จซาโลมอนครับ วันนี้กับไฟแจ้งเกิดของเขาครับนักมวยจากฝรั่งเศส แม่ยกที่แล้วนี้ต้องบอกว่าโดนเยอะจริงๆครับจอร์จซาโลมอน แลกกันทีต่อทีคำต่อคำนี้ดูเหมือนว่าของกำไรเพชรนี้จะหนักกว่าแรงกว่าเลยครับ
อ่าโซโลมอนต้องเสี่ยงแล้วนะครับต้องเสี่ยงแล้วครับจะ
แม่ ดักซ้าย โอ้วิ่งไปวิ่งมาหาตัวไม่เจอครับจอร์จซาโลมอน เพื่อความสวยงามครับต้องเดินด้วยนะครับทางด้านของกำไรเพชรครับ
นี่เฉพาะดีดซ้ายหน้านะครับแต่ว่าโดนไปนั้นกระเด็นกระดอนครับอย่างว่าครับซ้ายหน้าเน้นเร็วทางด้านของกำไรเพชร
โอ้โหเตะหลุดเจอสิครับอย่างนี้
ขยับขู่สับเท้าขู่ไว้อีกครับ
หาจังหวะออกอาวุธไม่ได้
มุม Blue Corner
โอ้โหและเป็นทางด้านของจอร์จซาโลมอนนะครับวันนี้ มาแจ้งเกิดสำเร็จนะครับหักปากกาเซียนครับเอาชนะกำไรเพชรอโยธยาไฟยิมไปได้ครับ
ช่อง แปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House รอบชิงชนะเลิศชมสดตลอดเดือนธันวาคมนี้ทางช่อง แปด